สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของชาวราศีตุลนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำปีในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ คือต้องขอโทษชาวราศีตุลด้วยนะคะ ที่เมื่อวานไม่ได้ลงคลิป เพราะว่าได้ทำการอัดคลิปในช่วงของตอนที่มีฝนตกแล้วก็มีลมแรงนะคะ ตอนที่อัดนี่ไม่ไม่ได้รู้สึกตัวเองว่าเป็นอะไรนะ แต่พอมาทำการเช็คคลิปดูแล้วรู้สึกเสียงตัวเองสั่น สั่นแบบน่ากลัวค่ะ ก็เลยเออ ลบ ลบดีกว่า แล้วก็ทำการเก็บหน้าไพ่เอาไว้ แล้วก็มา อ่ะ เริ่มอัดคลิปใหม่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะยืดยาวไปเนาะ เรามาเริ่มที่หน้าไพ่กันเลยนะคะ ในช่วงกรกฎาคมสิงหาคมนี้ ถือว่าคุณเป็นช่วงที่ดีของคุณนะคะ เพราะว่าคุณรู้สึกอิ่มเอม ภาคภูมิใจในความสำเร็จของตัวเองนะคะ ทั้งเรื่องงานและเรื่องของความรักนะคะ อ่า ต่อไปช่วงกันยาตุลา กันยาตุลาถือว่าเป็นช่วงที่คุณต้องเดินทางนะคะ บางท่านอาจจะต้องเดินทางไปต่างประเทศ บางท่านอาจจะไม่ได้ไป แต่อาจจะเป็นการเดินทางที่มีชาวต่างชาติอยู่ด้วยนะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับบริษัทของชาวต่างชาตินะคะ บางท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับบริษัทรถยนต์นะ ในช่วงของเดือนพฤศจิกาธันวา เป็นช่วงของการที่คุณต้องมีรายจ่ายเกิดขึ้นละนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ การซื้อของให้กับตัวเองนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นของเกี่ยวกับการตกแต่งรถนะคะ อ่ะ เรามาดูภาพรวมกันนะคะ การงานของคุณถือว่าดีเยี่ยมนะ ยกมือเลยนะ ดีเยี่ยมนะคะ ขยันขันแข็ง ทำงานแบบเป็นหน้าเป็นตา ทำงานแบบมีเกียรติอะนะคะ เป็นเลขา เป็นผู้ช่วย อาจจะเป็นพวก เอ่อ import export นะคะ ซึ่งต้องพบ พบเจอกับชาวต่างชาติเป็นประจำอะนะคะ การงานถือว่าดีเยี่ยมขยันขันแข็งเนี่ย การงานทำมาตั้งนานละ ซึ่งคุณก็ยังทำได้ดีอยู่นะคะ คู่แข่งสู้ไม่ได้ด้วยนะคะ แต่ก็ถูกหักล้างด้วยสุขภาพ สุขภาพไม่ดีนะคะ อ่า ไปตรวจหาหมอไปเช็คดูก็ได้เนาะ เพราะว่าเป็นไพ่สุขภาพที่ไม่ดี อาจจะเป็นเกี่ยวกับการผ่าตัดนะคะ อืม มันกล้องมันมองไม่เห็นเนาะเนี่ย อืม นะคะ ซึ่ง อืม อย่าไปซีเรียสอย่าไปกังวลจนเกินเหตุ นะคะอย่าไปกังวลจนเกินเหตุนะคะทั้งแฮงแมนทั้ง สิบดาบขึ้นนี่ไม่ต้องไปกังวลนะคะ ไปหาหมอตรวจตรวจตัวเองก็ได้ เนาะ เป็นโรคเกี่ยวกับในช่องท้องนะคะ อ่า เงินของคุณที่เข้ามาถือว่า เยอะอยู่นะคะสำหรับคนที่ทำงานกินเงินเดือน แต่ถ้าคนที่ค้าขายนี่ถือว่า มันกำไรมันเสมอตัว นั่นหมายความว่าเราต้องเอาต้นทุนมาใช้จ่ายไงคะมันก็จะไม่ดีสำหรับคนที่ค้าขายเนาะแต่คนที่ทำงานประจำถือว่าโอเคละได้เยอะละ นะคะ เนี่ยมีเกณฑ์ซื้อเนี่ยใช้จ่ายอาจจะซื้อของตกแต่งรถ นะคะซึ่งแต่คุณก็รู้สึกคุณไม่พอใจอะไรอยู่อะนะ รู้สึกอืม เลือกอะช่างเลือกเลือกมากนะคะ นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะอย่าลืมทำบุญให้กับญาติผู้ใหญ่ที่เสียไปด้วยนะ นะคะไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดง นะคะฝ่ายพ่อฝ่ายแม่ ทำบุญให้หมดเลยนะคะ นะตรงนี้นะตำแหน่ง นะตำแหน่งที่ยืนเหนือเหนืออยู่ตัวคุณก็คือตำแหน่งพ่อแม่ เจ้านาย นะคะ นะ ชีวิตไม่ต้องไปวางแผนอะไรอะไรมันมากนักนะคะให้มันเป็น เป็นไปตามทุกอย่างที่มันเข้ามาหาเราอะทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องความรักสุขภาพด้วยนะ มันจะเปลี่ยนแปลงไปแบบปุบปับ เนาะ นะคะความรักก็อาจจะเป็นรักซ้อน นะคะถ้าคุณไม่ไม่มีคู่มาซ้อนเองแฟนคุณก็จะมีคู่มาซ้อน นะคะ ส่วนคนโสด ก็อาจจะเป็นไปเป็นมือที่สามเขาอะนะ ซึ่งมันมันก็ไม่ได้ร้ายแรงรุนแรงอะไรนะคะเพราะว่า ปิ๊งปังกันเฉยๆมีใจให้กันเฉยๆไม่ได้มีสัมพันธ์อันลึกซึ้งอะไร นะคะ แต่มันจะเด่นเรื่องงาน นะแล้วก็เด่นเรื่องของสุขภาพไม่ดี ไม่ดีเอาซะเลยนะคะ นะส่วนใครที่เป็นหนี้ก็ ยังยังคงสามารถที่จะ ผ่อนชำระได้ นะคะ ไม่ไม่ถึงขั้นที่ว่าจะโอ้ไม่ไหวแล้วฉันต้อง คืนรถอะไรอย่างนี้ไม่มี นะคะเนี่ยใช้จ่ายเกี่ยวกับรถซึ่งคุณเป็นหนี้นะวิธีการดูนะคะดูแบบนี้เนาะ อ่า สำหรับหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้ว นะคะก็ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ